ซ้อมถึงตีสอง
โอ
โห
้
เราอยากให้ทุกคนชอบไง
พักบ้างเอาจริงๆคือแบบแค่แค่เห็นบัสแบบนั่งบนขิงบนขาพวกเราก็แบบ
ใช
สนุกแล้วแห่ละ
ตีสองอ่ะสามวันแล้วอ่ะ นอนหกโมงเช้าทุกวันเลย
อ๋อ โห
ขยันทำงานเนาะ วันนี้ต้องให้ทานโซบะเยอะๆจะได้
แต่อยาก
ใช
รักษาสุข่ภาพนะอ่า
ไม่อยากให้แบบมาแฟนมี
จะได้รักษาสุขภาพ
มีแม่ฝากถามหนูเป็นหวัดหรือลูก
มัน
อืม
เรื่องซ้อมเหนื่อยแล้วก็นอน
อ๋อเห็นเมื่อวานบอกว่าแบบดูเหนื่อย
อ่า
ก็เนี่ยตื่นแปดโมง ก็มา ใช่ทุกวันเลยเมื่อวานก็มีงาน
ๆอืม
ตื่นสิบเอ็ดโมง นอนหกโมงเช้า
เมื่อวานเหมือนบัสจะยืนไม่อยู่แล้ว
แล้วก็
ใช่
นอนวันละกี่ชั่วโมงครับ
โอ้โห
สองชั่วโมง
สองบางครั้งก็
แต่
เอ่อ
หนึ่ง
หนึ่งบ้างโอ้
แอบงีบ
ต้องมาแฟนมีตกันนะ
เป็นแบบนี้มากี่ปี
แล้ว
ใช่
แล้วครับ
สองนะครับ
สองปีแล้ว
แม่แม่ก็เป็นห่วงแฟนว่า
อืม
เมื่อวานแบบอากาศร้อนแล้วใส่แบบ
ต้องเป็นห่วงหรอกขอแค่มีความสุขก็โอเค
เสื้อหนา โอ
แล้วแต่
้ ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
จะร้องไห้เมื่อกี้แบบ
ตาย
อืม
ซึ้งเลยเศร้า
โอ้ย
มางานจะไม่ทัน
กินข้าว กินข้าว
ปาไปครับแล้วเดี๋ยวจะทำมันนี้ด้วย
สปาร์ค อ่า
แบบเป็นวงครับผมเดี๋ยวทำแยกกัน
อ่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวประมาณเนี้ยโอเค
ใช่
อืม ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับกำลังเตรียมโซบะให้
ค่ะ
มาได้มากันนะมีได้ชวนมาแบบเยอะ
ถึงไม่กด เป็น
ไม่เป็นหรอก
เป็นดีตอนนี้คือมันมันยังไม่สิ้นเดือนไงบาส
เป็น ใช
ขอชาเขีย่วก่อนนะครับ
ไม่มีตังค์จ่ายกัน
ใช่
เอาเอาน้องก่อนเนาะ
คือคือมันคือ
ชาเขียวนะครับ
ถ้าคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนจริงๆอ่ะวันที่ยี่สิบมันเป็นช่วงที่แบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต่าง
คือเฮ้ย
ดีใจไว้เลย
ชอบ
ๆอืม
แต่ไม่มาวันนี้พลาดบอกเลย
อืมใช่
ก็ถึงได้มานี่ไง
ไม่เขาอยากมากันแต่ว่าวันนี้แบบมัน
แต่ว่ามันมันกระทัน
งาน
มา
ติดใช
หัน
โทษทีนะขอ่บคุณครับขอบคุณนะ
ใช่ไหมกัน
ไม่แล้วแบบจะลาออกใช่ไหมก็น้องลูกก็ไม่เลี้ยงไง
ครับ
บอกมันบอกไม่มีตังค์
ใช่
เมื่อกี้กูแว้นมา
นั่งมอไซค์
อืม
กระโดดลงแล้ว
คือถ้าเป็นแบบถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะมาเยอะมากเลยนะ
ประเด็นคือถึงตรงนี้ปุ๊บ
อืมครับ
แต่อันนี้แบบ
ตำรวจจับ
เข้าใจ
มัน
แล้ว
เข้าใจเนาะวันนี้เป็นวัน
พี่เขา
วันธรรมดาค่ะใช
ศุกร์ เช้า
่
ตำรวจจับ
ศุกร์เช้า
บอกพี่พี่สกายพี่ลงพี่สกายไปก่อนเดี๋ยวขอน้องงาน ก็เลย เดี๋ยวผมไปช่วยเขา
นะ อันเนี้ยเป็นเป็นอาหารนาโกย่านะครับ
อ๋อ
อร่อยอร่อย
อืมเป็นอาหารนาโกย่า
จริงเหรอลองชิมดูหน่อย
มิโซะนะคะ
มิโซะคัตสึ
คัตสึอ๋อ
อ่า
ค่ะมิโซะคัตสึ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา
ค่ะ ขอบคุณครับ
อร่อยมากอร่อยมาก อืม จริงเหรอ
อ่า
อิ่มเลย กินไม่ลงเลย
นี่อิ่มใจใช่ไหม
สนใจมาก
มาก อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อยากให้ชิม นะครับผม
หมดดิ
ที่เรานำเข้า
เดี๋ยวสิ้นเดือนถูกหวยแล้วนะเอาไป
เมล็ดจากที่ญี่ปุ่นนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาบดที่สุขุมวิท
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องกินของอร่อยนะ
อืมแบบนั้นแหละ
อืม อร่อยไหมครับ
ยังไง ยังไงถ้าร้านนี้ดีเดี๋ยวมีร้านหน้าเดี๋ยวเชิญน้องบ้านมาใหม่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ดีดีดีจ้ะ
ที่เราผมบอก
เดี๋ยวไปคอมเมนต์ต่อ
แล้วก็ เหมือนกับกินแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวคือ
อื
แบบเราไปเขา
ม นัดทำอะไรอะคะ
แบบ ไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้แบบ
อืมทำอะไรตีแบบ
ตอนนั้น
ฟิตเนสฟิตเนส
มีคนบอกจะออกไปออกกำลังกาย
อ
พี่จอร์จืก็จะให้เล่นฟิตเนสพี่ก็จะให้เล่นฟิตเนส
ม
แล้วก็
ค่ะ
พี่ตันก็จะให้ไปตีแบด
แต่ตีแบดอะน้ำหนักมันก็จะลดเร็วแต่มันก็จะไม่มีกล้ามไง
อ๋อ
บัสอยากได้แบบไหนอะ
แบบไหนก็ได้ขอแค่ไม่อ้วน
อืม
เอาจริงๆอะบัสจะอ้วนหรือจะผอมมันยังไงก็ได้หมดอะแต่ว่าแค่แบบอยากให้บัสดูแลสุขภาพมากกว่า
จริงๆเรารู้จักกันก่อนนี้แค่เดือนนี้พี่จอร์จอะ
spoil นิดนึง
spoil เนี่ยตั้งกล้องแล้วให้
ไม่เปิดอะ
spoil ตีตายเลย
แล้วคะแนนของพวกเราอะคือไปทุ่มในเฟซ
ใช
เฟซใช่ผม่เห็นว่าคะแนนเฟซเรานำทุกคนเลย
หมด แล้วก็ ใช่คะแนนเฟซคือเราสูงที่สุดแล้วพอ
ใช่ใช่
ล้านกว่า
พอพอพอโดนตัดคะแนนเฟซไปเราก็เลยได้แค่นี้จริง
คืออืม
จริงๆเราคนก็ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่า
ๆมัน แต่ก็แบบ
ให้ บี ทีเอส
ฟีเราได้ที่สองไง
ได้ที่หนึ่งเถอะ
แหละ <laughs> มีกันไปเอกส่วนตัวแฟน
อะไรนะ
บี ที เอส
ผมว่าอาร์มี่ตัวจริง
นะ
ชอบมาก ต้องอยู่ให้ได้
แต่แบบสูสีอะอุตส่าห์แบบเนาะ
คือเราทุกคนแบบ
เป็นแฟนนะ
คือมันเสียดายตรงที่แบบพยายามแล้วอ่ะมันมันได้แล้วอ่ะรวมคะแนนออกมาแล้วอย่างน้อยบายก็ที่สองอ่ะแต่พอเอาประกาศจริงๆมันเป็นที่สี่มันก็ fail หน่อยแหละ
เข้าใจแหละว่าทุกคนอ่ะ ผมว่าบางคนโหวตถึงเช้าเลยนะ
ใช่เนี่ยก็เป็นคนที่ตอนคืนอ่ะไม่ค่อยนอนแล้วก็จะโหวตแบบพอเช้าแล้วถึงจะนอนอะไรเงี้ยโหวตตอนเช้าแล้วก็นอนตอนเช้าเอา
อ่า
ไม่เป็นไร
นะ
อย่างน้อย บี ที เอส ก็ได้ที่หนึ่ง
นะ
ชีวิตติ่งที่แท้ทรู
ดูชีวิตติ่ง
ติ่ง
เนี่ย
ชีวิต
มาก
บาสเข้าใจพวกพี่หรือยัง
จริง
ไม่แต่ว่านี่เราติ่งเขาด้วยความเท่
อ่ะก็เหมือนกันไง
ค่ะ นี่เราก็ติ่งเอ็นดู
แต่ไม่ได้แบบ